สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มื้อนี้เราก็จะมาเก็บผักกินกับน้ำพริกเนาะ เก็บผักปัง ผักหลายอย่างอยู่ค่ะ กระเทียมกับหอมค่ะ ต้นใหญ่มากๆ เลย นี่ก็จะเป็นผักกาดค่ะ หลายค่ะ สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ก็กำลังงามเลย ยิ่งตัดยิ่งงามค่ะ ใบบัวบกค่ะ ลางคนเพิ่นก็เอิ้นผักไอ้แว่นแก้วเนาะ นายก็บ่แน่ใจคือกัน มันใบใหญ่อยู่ นำเสนอนี่นะคะ ปลูกง่ายมากๆ เลย ใบข้าวทองเนาะ หลายค่ะ ปลูกนิดนึงก็แตกออก นี่ค่ะ ผักอีเลิศ ผักคุณเลิศ ผักใบชะพลูเนาะ กินกับป่นก็แซ่บเหมือนกัน ลาบ ผักบุ้งก็ปลูกง่ายกันค่ะ นายก็จะเก็บไปลวกกินกับน้ำพริกคือกัน เก็บอย่างละนิดละหน่อยก็ได้เต็มกะละมังแล้วค่ะ ผักปลอดสารพิษ ช่วงนี้ผักก็จะงามบ้างบ่งามบ้างค่ะ เพราะว่าฮ้อนคัก โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้า บาย